สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกไม้ค่ะ
ไผ่ค่ะ
ค่ะ พวกเราศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงค่ะ กับการเป็นยูทูบเบอร์ครั้งแรกและนี่คือ EP แรกของพวกเราค่ะ Q&A ถามมาตอบไปกับป่าในกรุง
ถามมาต่อไปกับป่าในกรุง ค่ะ ซึ่งเราก็ได้โพสต์เชิญชวนลูกเพจทาง Facebook เนาะให้ร่วมกันตั้งคำถามเข้ามา ซึ่งถามมาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้คำถามใครนะคะ ที่ได้รับเลือกเข้ามาในรายการ EP แรกของเราก็แคปหลักฐานนะคะ ส่งมาทาง inbox เพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพื่อรับของรางวัลค่ะ
ค่ะงั้นเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกเนี่ยจากคุณปิยนุชคูณสิริไพบูลย์นะคะเขาถามว่าเจ้าของของป่าในกรุงเนี่ยเป็นใครแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยกันนอกจากคำถามนี้งั้นเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงเราเนี่ยก็ได้จัดตั้งโดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ค่ะ โดยในขณะนั้นเนี่ยมีดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวร ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.ในขณะนั้นนะคะ ได้จุดประกายความคิดการสร้างป่าให้คนกรุงเทพค่ะ ซึ่งต่อยอดจากความสำเร็จโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ1ล้านไร่ทั่วประเทศของปตท.ในขณะนั้นเนี่ยทำให้พลิกฟื้นพื้นที่รกร้างกว่า 12 ไร่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่เปิดให้คนกรุงเนี่ยได้ศึกษาป่ากรุงเทพในอดีตค่ะ และรวมทั้งมีระบบนิเวศที่ผสมผสานความสวยงามด้านภูมิสถาปัตยกรรมด้วย และไม่ต้องเดินทางไกลด้วยค่ะ
เป็นการทำให้เกิดความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นเนาะแล้วก็อีกหนึ่งวัตถุประสงค์เลยก็คือทางปตท.เนี่ยก็ได้สร้างโครงการนี้ขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุครบ5รอบในปี 2558 อีกด้วยค่ะ
ค่ะคำตอบเมื่อกี้ก็น่าจะไขความกระจ่างให้กับใครหลายๆคนได้มากเลยทีเดียวนะคะงั้นเราไปที่คำถามต่อไปกันดีกว่าเนาะจากคุณน่านตะวันค่ะถามมาว่าป่าในกรุงวันแรกถึงวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างงั้นเราไปดูรูปกันเลยค่ะ
ค่ะป่าในกรุงเราเนี่ยก็ได้เริ่มปลูกต้นไม้ในปี 2556 เนาะซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 10 แล้วค่ะซึ่งก่อนจะปลูกเนี่ยเราก็ได้มีการศึกษาพันไม้ดั้งเดิมของกรุงเทพมหานครก่อนแล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่ให้มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ ที่เห็นต้นไม้เติบโตดีได้ขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะเหมือนกับคุณอันอนันต์อันเนาะถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเขาถามเข้ามาว่าป่าในกรุงของเราเนี่ยมีชนิดพันธุ์ทั้งหมดเท่าไหร่
ทุกคนมีคำตอบในใจกันหรือเปล่าคะลองทายกันเล่นๆเนาะพร้อมฟังเฉลยหรือยังทั้งหมดก็คือ300กว่าชนิดแล้วค่ะพี่ลูกไม้ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเราปลูกทั้งหมดนะคะ270ชนิดค่ะซึ่งปัจจุบันก็มีทั้งการเติบโตเองเกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็มีการปลูกเสริมนะคะเพิ่มเติมรวมเป็น300กว่าชนิดแล้วค่ะ
ผ่านมา3คำถามแล้วค่ะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักป่าในกรุงเพิ่มมากขึ้นกันแล้วเนาะงั้นเรามาต่อกันที่คำถามทั่วไปกันบ้างดีกว่าค่ะ จากคุณธนทร CH นะคะ ถามว่าป่าในกรุงเปิดวันไหนบ้างคะ
คำถามยอดฮิตเลยนะคะเนี่ยการเปิดให้บริการนะคะก็จะอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นและปิดวันจันทร์วันเดียวเท่านั้นค่ะ
แล้วถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์อะคะเราเปิดให้บริการไหม
ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยตรงกับวันจันทร์ก็จะปิดค่ะแต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยไม่ต้องจองล่วงหน้าค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จากคุณกุ๊กรัตจิโรจน์นะคะ ถามว่าป่าในกรุงเนี่ยเสียค่าเข้าไหมครับคำตอบเลยก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ป่าในกรุงของเราเนี่ยสามารถเข้าชมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
แบบนี้ก็ตอบคำถามของคุณนิบัตรีน้องบาซิลแฟมิลี่ได้เหมือนกันค่ะเขาถามมาว่าถ้าพานักเรียนไปทัศนศึกษาเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไหมครับก็คือฟรีนะคะแต่ถ้าหากต้องการวิทยากรนำชมในพื้นที่ด้วยเนี่ยจะมีรายละเอียดข้อปฏิบัติเพิ่มเติมค่ะไปดูกันเลย
การเข้าชมแบบหมู่คณะนะคะ โดยต้องการวิทยากรเบื้องต้นเนี่ยจะต้องโทรเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เบอร์ 0613854414 ก่อนเพื่อแจ้งรายละเอียดให้เราทราบนะคะ รายละเอียดก็ได้แก่พวกชื่อหน่วยงานที่ติดต่อเข้ามา วันที่ต้องการเข้าเยี่ยมชมนะคะจำนวนคนแล้วก็วัตถุประสงค์ของการเข้าเยี่ยมชม เพื่อทำหนังสือเข้าพื้นที่ล่วงหน้าอย่างน้อย1สัปดาห์ค่ะ
ซึ่งป่าในกรุงเราเนี่ยรับรองคณะได้ทุกช่วงวัยค่ะตั้งแต่น้องๆอนุบาลไปจนถึงพี่ๆจากหน่วยงานทางเอกชนและราชการเลยค่ะ
แล้วแบบนี้เนี่ยสามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้ไหมคะ เป็นคำถามจากคุณพัชรินหนูน้อยธรรมโรจน์ค่ะถามเข้ามา
ค่ะในส่วนของสัตว์เลี้ยงตรงนี้ค่ะยังไม่มีนโยบายให้นำเข้ามาในพื้นที่ค่ะเนื่องจากอาจจะกระทบต่อระบบนิเวศป่าแล้วก็รบกวนผู้เยี่ยมชมท่านอื่นๆได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป่าในกรุงสามารถนำน้ำดื่มเข้ามาในพื้นที่ได้แล้วนะคะ หรือว่าจะพกกระบอกน้ำเนี่ยเราก็มีบริการจุดเติมน้ำดื่มให้ฟรีด้วยค่ะ ทั้งยังมีร้านอาหารมากมายที่ให้บริการอยู่บริเวณรอบๆศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงอีกด้วยค่ะ
ถือว่าครบครันเลยนะคะเนี่ยเราก็ได้รู้ทั้งข้อปฏิบัติก่อนเข้าพื้นที่กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เราก็ไปพักเบรกชมภาพพื้นที่กันดีกว่าไหมคะ
ก็ดีค่ะเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามจากคุณสุภาวดี SD ด้วยก็ได้ถามเข้ามาถึงไฮไลท์ของการมาป่าในกรุงค่ะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
7 ไฮไลท์ต้องห้ามพลาดที่ป่าในกรุงบนพื้นที่กว่า 12 ไร่ที่ได้ถูกแบ่งสัดส่วนออกเป็นตัวอาคาร 2 ไร่ ประกอบไปด้วยผนังดินบดอัดและนิทรรศการเมล็ดไม้ที่รวบรวมไว้ซึ่งตัวอย่างต้นไม้ในพื้นที่ ห้องนิทรรศการที่ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของศูนย์เรียนรู้และห้องฉายภาพยนตร์ขนาดเล็ก
เมื่อออกมานอกตัวอาคารนะคะ ก็จะพบกับพื้นที่ป่า 9 ไร่ และแหล่งน้ำอีก 1 ไร่ โดยมี green roof หรือว่าหลังคาสีเขียวค่ะ ที่มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของพื้นป่า ทางเดินชมเรือนยอดหรือสกายวอล์กที่มีระยะทางถึง 200 เมตร เชื่อมต่อกับหอชมป่าที่มีความสูง 23 เมตรค่ะ ที่สามารถชมวิวได้รอบทิศทาง 360 องศา และไกลออกไปได้ถึง 5 กิโลเมตรเลยค่ะ
เมื่อลงมายังหอชมป่าแล้วนะคะ ก็จะเจอกับสะพานไม้หมอนที่จะพาให้เราเนี่ยได้ชมระบบนิเวศพื้นป่าด้านล่าง ไปจนถึงป่ารอบนอกที่มีดอกไม้สวยงามด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือจุดไฮไลท์ทั้งหมดของป่าในกรุงเลยนะคะ แล้วก็จากวิดีโอที่เราให้ดูไปเมื่อกี้เนาะก็จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ของป่าในกรุงของเราเนี่ยก็จะมีทั้งพื้นที่ป่าแล้วก็ตัวอาคาร ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่ต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์นะคะ จะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเราได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นคำถามของคุณอ้ำประธานนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะก็ชมภาพพื้นที่กันได้สักครู่ก็ยิงคำถามต่อเลยนะคะ ในส่วนของรถเข็นวีลแชร์เนี่ยจะสามารถเข้ามาได้ในบริเวณตัวอาคารและทางเดินป่ารอบนอกค่ะ ซึ่งเราเองก็มีลิฟต์ที่อำนวยความสะดวกให้ขึ้นไปยัง green roof หรือหลังคาสีเขียวด้วยนะคะ ลิฟต์เนี่ยจะอยู่บริเวณประตูห้องฉายภาพยนตร์ขนาดเล็กค่ะ โดยจะต้องกดปุ่มสี่เหลี่ยมด้านขวามือนะคะ และเมื่อเข้าไปยังในลิฟต์แล้วเนี่ยภายในก็จะมีปุ่มสีแดงให้ใช้สำหรับเปิดประตูค้างไว้ค่ะ จากนั้นก็กดหมายเลข 2 เพื่อที่จะขึ้นไปยัง green roof ได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถึงแม้จะไม่สะดวกขึ้นสกายวอล์กเนี่ย แต่ก็ถือว่าได้ชมวิวป่าในกรุงด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ค่ะ เราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วค่ะ จากคุณสุรีสำราญนะคะ ถามมาว่าป่าในกรุงมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ที่เลือกคำถามนี้ไว้ตอนสุดท้ายนี่คือต้องการที่จะโฆษณาอะไรหรือเปล่าคะ
ดูออกเลยเหรอคะ จริงๆ แล้วเนี่ยป่าในกรุงมีกิจกรรมเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ในเมษายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ มาในธีม Secret of Bangkok Creature ค่ะ ไขความลับมหัศจรรย์ป่าบางกอก
ค่ะก็เป็นการย้อนเวลาไปเรียนรู้พืชและสัตว์ป่าบางกอกในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ และสามารถลงทะเบียนเวิร์กช็อปทิ้งไว้เพียงรอยเท้า เป็นการเรียนรู้รอยตีนสัตว์ผ่านปูนปลาสเตอร์ได้ภายในงานค่ะ อีกทั้งยังมีอาหารเครื่องดื่มจากชุมชนเครือข่ายด้วยในตลาดนัดสีเขียว พร้อมทั้งเพลิดเพลินไปกับดนตรีกลางป่าบางกอก และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 และ 16 เมษายนนี้ค่ะ
ซึ่งหากใครยังไม่มี plan ที่จะออกต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ ก็ขอฝากป่าในกรุงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆ ได้รับทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้กลับบ้านแน่นอน และที่สำคัญค่ะ ทุกอย่างฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
โหแค่ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึกสนุกขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย
นี่เราไม่ได้อวยกันเองเนาะ
ถ้าอยากรู้ว่าเราอวยกันเองหรือเปล่านะคะ เราขอท้าทุกคนเลยค่ะ ให้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ แล้วมาหาเรากันเยอะๆนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ตอบคำถามครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมกันถามคำถามเข้ามา
ค่ะส่วนคำถามใครที่ไม่ได้รับการคัดเลือกนะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะเพราะว่ายังไงป่าในกรุงเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมดีๆอีกเรื่อยๆค่ะทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยค่ะ
ดังนั้นหากใครไม่อยากพลาดความสนุกเนี่ยต้องทำไงคะ
ก็ต้องกดติดตามช่องทางออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเราไว้ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลย
ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยค่ะ เพราะ EP หน้าเราจะมาทำ challenge กัน
ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ